ครับผมสวัสดีครับนะฮะคลิปวันนี้ครับนักลงทุนจะได้อะไรครับหากคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทางในการลงทุน นะครับนะจาก SET Index ไปเป็น MSCI World นะครับหรือว่ามาตรฐานสากลนะครับ นะฮะข้อที่1ครับ คุณได้เปลี่ยนจากตลาดเดียวครับตลาดเดียวเศรษฐกิจ เดียวก็คือประเทศไทยนะครับเป็นเศรษฐกิจของโลกทั้งใบนะครับโดยที่ SET Index เนี่ยพึ่งพาเศรษฐกิจไทยถูกไหมครับ หุ้นเนี่ยก็ กระจุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพลังงานแล้วก็สื่อสารนะครับ การเติบโตเนี่ยถูกจำกัดโดยโครงสร้างของประเทศนะครับได้อย่างที่ทราบกันดีนะครับขณะที่ตลาดโลกครับ นะตลาดโลกเนี่ยกระจายตัวกว่า 20 ประเทศนะในประเทศที่พัฒนาแล้วในมาตรฐานของ MSCI World นะครับ นะซึ่งก็ มี DR ที่หลากหลายนะครับนะฮะ ต่อมาเนี่ย ครอบคลุมหลายวัฏจักรของเศรษฐกิจ นะครับครอบคลุมหลายวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับ เติบโตไปพร้อมกับ GDP ของโลกนะครับนะแล้วก็ คุณภาพในการผลิต นะครับประสิทธิภาพในการผลิตของโลกนะครับไม่ได้พึ่งพิงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย นักลงทุนเนี่ยไม่ได้หนีประเทศไทยนะครับแต่คุณกำลังซื้ออนาคตของโลก นะครับนี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับ คุณได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเวลาเป็นเพื่อนครับ นะฮะ ถ้าเกิดดูข้อมูลย้อนหลังไปยาวๆครับ SET Index เนี่ยผลตอบแทนจริงนะครับนะก็คือ real return นี่แหละฮะ หักปันผลนะฮะเอาผลตอบแทนในระยะยาวหักปันผลเนี่ยถือว่า return ต่ำ ในภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับขณะที่ MSCI World ครับก็ ให้ผลตอบแทนทบต้นมาเรื่อยๆนะครับนะในระยะยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณไปหาข้อมูลได้นะครับ เพราะว่า MSCI World เนี่ยนะครับคือบริษัทที่ มีความสามารถจริงๆ นะครับก็จะโตอยู่รอดได้เพราะอะไรครับเพราะว่าในมาตรฐาน MSCI เนี่ยคือบริษัทที่ ไม่ได้เข้าเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็ไม่ได้เติบโตตามมาตรฐาน MSCI เนี่ยก็จะโดนตัดออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ คัดมาแล้วโดยอัตโนมัตินะครับในระบบของเขานะครับ ดังนั้นเนี่ย Index เนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำหน้าที่คัดเลือกแทนนักลงทุนอยู่แล้วนะครับนี่คือ เหตุผลว่าทำไมคุณได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเวลาเป็นเพื่อนครับ ข้อที่3ครับ ได้สัมผัสโครงสร้างกำไรของโลกนะครับที่ไม่ใช่กำไรเชิงวัฏจักรของประเทศครับนะ SET Index เนี่ยนะครับ <coughs> เราผูกขาดกำไรโดยนโยบายของรัฐ นะครับ อิงวัฏจักรท่องเที่ยวแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่ margin เนี่ยขึ้นยากแต่ว่าลงง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้บริโภคในประเทศมันทรุดเมื่อไหร่เนี่ย margin มันลงไปเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในหุ้นที่อยู่ในมาตรฐานสากลเนี่ยนะครับ MSCI World เนี่ยนะครับ คือกำไรมาจากนวัตกรรม ความคาดหวังของนวัตกรรมในอนาคตนะครับ Tech Healthcare AI Automation นะฮะแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับนะดังนั้นเนี่ย บริษัทพวกนี้มี pricing power ในระดับโลกนะครับดังนั้นสิ่งที่นักลงทุน ตัดสินใจเนี่ย คุณไม่ได้ซื้อแค่หุ้นแต่คุณซื้อโมเดลธุรกิจที่ทำเงินสดได้ทั่วโลก นะครับนี่คือข้อที่3นะครับ ต่อมาครับข้อที่4ครับ ได้ลดความเสี่ยงที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ นะเพราะอะไรครับเพราะว่าความเสี่ยงของ SET Index เนี่ยไม่ว่าความเสี่ยงทางการเมืองความเสี่ยงเชิงนโยบายความเสี่ยงเชิง capital inflow outflow เห็นไหมครับเอาแค่3เรื่องนี้ก็พอนะครับขณะที่ หุ้นที่อยู่ในมาตรฐานโลกเนี่ยนะครับ กระจายความเสี่ยงในหลายๆประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครพลาดเนี่ยโลกไม่ได้พังทั้งใบ นะครับนะมัน ไม่ได้ว่าจะพังกันทั้งประเทศทั่วโลกทุกประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นอย่างเดียว ความเสี่ยงเนี่ยมันจะถูกจำกัดได้ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่คือข้อที่4นะครับนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับคุณก็จะได้ benchmark ที่มันซื่อสัตย์กับเวลา นะครับในประเด็นนี้สำคัญมากนะครับนะสำคัญมากนะครับนะแล้วก็ได้เปลี่ยน mindset จากเก็งกำไรเป็นการถือโครงสร้างนะครับ เพราะว่า MSCI World เนี่ยคือโครงสร้างภาพใหญ่ของตลาดทุนโลกครับ ดังนั้นเนี่ยแทนที่เราจะเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยแต่เราเปลี่ยนไปเป็นการถือโครงสร้าง นะครับถือโครงสร้างเลยเพราะว่า ในดัชนี MSCI World เนี่ยก็จะมีการกระจายทั้งหมดว่ากลุ่มไหนกี่เปอร์เซ็นต์กลุ่มไหนกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยแค่นักลงทุนทำตามเนี้ยนะครับคุณก็จะได้โครงสร้างของตลาดโลกแล้วนะครับนี่คือข้อที่5นะครับดังนั้นสรุปสั้นๆครับว่า SET Index เนี่ย คุณเปลี่ยนจาก SET Index เป็นตลาดโลกเนี่ยนะครับตราสารที่สามารถจะทำได้ทันทีเดี๋ยวนี้เลย นะครับก็คือผ่าน DR นะครับนะซึ่ง ไม่ใช่การเปลี่ยนตลาดแต่เป็นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของผลตอบแทนนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่า เนี่ยหุ้นต่างประเทศมันเสี่ยงนะครับอยากให้นักลงทุนได้ดูความเป็นจริง นะครับมาเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดคนที่ดูทางเทคนิคอยู่แล้วเนี่ย คุณก็จะต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟ ดังนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟเนี่ยคุณลองเอาหุ้นมาเทียบเปอร์เซ็นต์กันดู นะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันสะท้อนในเส้นกราฟเนี่ย หุ้นไทยเราเป็นยังไง นะครับหุ้นDR ในต่างประเทศเป็นอย่างไรนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีข้อโต้แย้งที่ว่าก็นี่ไงค่าเงินบาทมันแข็งเล่น DR อะไรก็ไม่ได้หรอก มันก็จริงครับมันบั่นทอนราคาของ DR เพราะว่า เงินบาทแข็งค่าแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณซื้อเป็นแพลตฟอร์มของ Global Investment เหมือนกันนะครับคุณขายทางนั้นในต่างประเทศมีกำไรคุณแลกกลับมาก็โดนเหมือนกัน นะครับดังนั้นไม่ได้มีความแตกต่างขนาดนั้นนะครับนะ ก็สรุปสั้นๆนะครับ นะฮะเปลี่ยนจาก SET Index เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตลาด จากประเทศเดียวเป็นโลกทั้งใบ จากความหวัง เป็นโครงสร้าง ความหวังเป็นโครงสร้างคืออะไรหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นเห็นไหมครับคุณหวัง คุณเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเป็นโครงสร้างตลาดโลกไปเลยนะครับ จากวัฏจักรไปเป็นการทบต้นนะครับในมาตรฐานสากลเนี่ยว่าคุณต้องรอวัฏจักรไงในหุ้นไทยใช่ไหม มันก็ตอบไม่ได้ครับว่าราคาน้ำมันจะเป็นยังไงถูกไหมครับ นะสินค้าโภคภัณฑ์ในบ้านเราจะเป็นยังไงนะครับปิโตรเคมีเป็นยังไงนะครับ ก็ตอบไม่ได้ นะครับ ไปตลาดโลกดีกว่าไหมนะครับ จากการที่คุณต้องเอาตัวรอดในหุ้นไทย ไปเป็นการเติบโตในระยะยาว นะครับกับตลาดโลกคำถามคือว่าตลาดโลกมีความเสี่ยงไหมก็มีเหมือนกันเผชิญความเสี่ยงในระบบเหมือนกัน นะครับความเสี่ยงเชิงระบบก็ที่ผ่านมาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ความเสี่ยงเชิงระบบอย่าลืมนะครับประเทศไทยเราก็เจอด้วยเหมือนกัน นะดังนั้นเนี่ยนี่คืออยากให้นักลงทุนได้พิจารณาข้อเท็จจริงนะครับนะฝากคลิปนี้ไว้ด้วย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ